นี่นะครับทุกคน นี่คือบริเวณสะพานหินนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับ พอตกเย็นนะครับ ก็จะมีพี่น้องนะครับ มาออกกำลังกายมานั่งรับลมทะเลนะครับ มาชมวิวนะครับ นี่นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับทุกคน นี่นะครับพี่น้อง ที่ทำงานนะครับ เลิกงานนะครับ นี่เป็นช่วงน้ำลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะขึ้นนะครับ ก็จะมีพี่น้องนะครับนี่ครับ มาหาหอยหาปูหาปลานะครับนะครับ นี่นะครับกำลังเดินกลับกันนะครับ ก็จะมีเรือนะครับ สัญลักษณ์ของสะพานหินนะครับ นี่ครับพี่เขาก็เดินกลับมาแล้วนะครับ พอน้ำเริ่มขึ้นแล้วทุกคนนะน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ ตอนนี้นั่นนะครับ แห้งเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็น้ำจะขึ้นเต็มนะครับพอน้ำขึ้นเต็มตรงนี้ก็จะสวยเป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะครับ ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม บายครับ